ดินแดนผ้าซิ่น ถิ่นภาษาลาวคั่ง โด่งดังประเพณียกธง สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กลุ่มผ้าทอโบราณ หมู่บ้านหนองกระทุ่ม อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้เราจะมาศึกษาการทำผ้าทอโบราณของหมู่บ้านหนองกระทุ่มกันนะคะ งั้นเราเข้าไปดูข้างในกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณป้าชื่ออะไรคะ
ชื่อบริสุทธิ์กลภักดีค่ะ
อ๋อ แล้วคุณป้ามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับกลุ่มผ้าทอโบราณนี้คะ
ป้าเป็นเลขากลุ่มผ้าทอโบราณหนองกระทุ่มค่ะ
อ๋อค่ะ
เริ่มต้น จากสมัยปู่ย่าตายายที่เราทอผ้าใช้กันเองตั้งแต่สมัยโบราณเขาจะมี ปลูกได้ปลูกฝ้ายเขาเรียกฝ้ายเนาะ ปลูกฝ้ายแล้วก็มีการเข็นฝ้ายเป็นเส้นเอามาเพื่อที่จะเอาไว้ตัดเสื้อใส่เองทอผ้าขาวม้าที่เราใช้ประจำวันกิจวัตรประจำวันของชาวบ้าน ชาวบ้าน ใช้กันเองเงี้ยมีทอเป็น หมอนเป็นที่นอนของเราจะ เริ่มต้นจากการทอใช้กันเอง ค่ะสมัยปู่ย่าตายายก็สอนสืบทอดกันมา เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดให้คนรุ่นหลังทำเป็นต่อ ต่อเรื่อยๆเรื่อยๆมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะต้องทำให้เป็นทำให้ได้ มีการ ส่งเสริมมีการ แบบ ให้มีจัดตั้งกลุ่มเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีการสนับสนุนจากหน่วยงาน ข้าราชการเพื่อที่จะทอผ้าขาวม้าห้าสีไปตัดเสื้อ เขาจะใส่ เป็นวันศุกร์ เป็นการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆมีการนำร่องจากท่านนายอำเภอ แล้วก็ เข้าไปถึงหน่วยงานถึงอำเภอถึงจังหวัดในชุมชนเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของ เป็นผ้าขาวม้าห้าสีของอำเภอเดิมบางเรา ประเภท ผ้าผ้าขาวม้าห้าสีผ้าขาวม้าที่เราไว้ไว้นุ่งไว้ใช้ไว้ตัดเสื้อผ้าพื้นผ้าซิ่นตีนจก ที่เราทอกัน ผ้าลาย จะมีคนมาสั่งซื้อหน่วยงานราชการมาสั่งทำ แล้วก็ทอส่งแล้วก็ มีมามาซื้อที่กลุ่มส่วนมากจะมาซื้อที่กลุ่มเลยจะไม่ได้สั่งไม่ได้ส่งออกที่ที่อื่น ไปก็จัดงานอำเภอ จัดนานๆก็ไม่ไม่ได้ค่อยได้ไป เราก็ ส่วนมากก็จะจำหน่ายที่กลุ่ม ก็มี มีการพบพบปะ กันมีความสามัคคีในชุมชนในกลุ่มของเรา เนาะแล้วก็มีรายได้เสริมมีความเป็นเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของสมาชิก มีการ ที่พบปะ ร่วมกลุ่มอนุรักษ์ ผ้า ทอของเราให้คงอยู่ ตลอดไป
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณป้าบริสุทธิ์กาลภักดี และกลุ่มผ้าทอโบราณหมู่บ้านหนองกระทุ่มที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการทอผ้าในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ